ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เปิดนาทีน้องชมพู่ตาย ถ้าตรงเที่ยงครึ่ง ลุงพลรอด แต่สมคิดเครียด พยานช่วยมีแค่หนึ่ง ล่าสุดวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2563 หลังจากการไหว้อัฐิของน้องชมพู่เสร็จสิ้น ทางทีมข่าวได้สอบถามลุงชัยพล และป้าแตนระบุว่าวันนี้ได้มาบอกหลานให้ไปสู่สุคติที่ดี ตนอยากให้หลานไม่ต้องห่วงกับเรื่องทางโลก โดยภาวนาขอให้น้องชมพู่ ให้ตำรวจได้ทำหน้าที่ของตำรวจ ป้าแตนระบุว่า ขอให้หลานไม่ต้องห่วง ให้รอดูผู้ร้าย คนที่ทำกับน้องชมพู่ ต้องมาขอโทษน้องชมพู่ ถึงวันนี้เวลามันจะผ่านไป ตนก็อยากจะให้คนร้าย มาขอโทษน้อง มารับรู้ว่าเด็กคนหนึ่งมีหัวใจและมีครอบครัว ใครที่ทำกับน้องแล้วก็ให้มารับผิด กล้าเข้ามารับผิดชอบ สำนึกผิดบ้าง จิตใจที่ทำจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ตอนนี้เวลามันผ่านมานานแล้ว ขอให้คนร้ายสารภาพและมาขอโทษ ส่วนลุงพลระบุว่าหากคนร้ายติดตามข่าว เขารู้อยู่แล้วว่าการทำสิ่งที่ทำกับเด็ก3 ขวบ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ขอให้คนร้ายสำนึกผิดและกล้าออกมายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้ ตอนนี้ครอบครัวพวกตนก็ลำบาก คนในชุมชนก็อึดอัดกับการใช้ชีวิต และขอให้คนร้ายออกมายอมรับโทษในเร็ววัน หากเจอหน้าคนร้าย สิ่งที่อยากจะถามคือ คิดยังไงที่ทำกับเด็กอายุแค่นี้ ส่วนป้าแตนบอกด้วยว่าหากจับคนร้ายได้ ตนไม่ได้อยากอาฆาตแค้นอะไรมาก เพราะกลัวหลานจะจากไปแบบไม่มีความสุข ตนแค่อยากให้คนร้ายมาขอโทษ มาสารภาพสิ่งที่คิด ตอนที่ก่อเหตุคิดอะไรอยู่ ทำไม ถึงได้ทำเด็กไร้เดียงสา ส่วนกรณีร่างทรงปู่ศรีบอกเบาะแสคนร้าย เกี่ยวกับชายผมยาวระบุว่า พวกตนไม่ทราบ ไม่คุ้นเลยว่าใคร พยายามนึกแต่ก็นึกไม่ออก ส่วนชายคนลาวก็ไม่รู้ว่าใคร ซึ่งตอนที่ไปหาร่างทรงยอมรับว่าความรู้สึกการสูญเสีย กลับเข้ามาอีก ตอนนี้เลยไม่รู้จะถามอะไร เรื่องการออกหมายจับลุงชัยพลระบุว่าความรู้สึกลึกๆ หากถูกจับโอกาสคงจะน้อยที่จะสู้คดีได้ เพราะฐานะยากจน เป็นทั้งแพะ ทั้งลา ก็รวมอยู่ที่ตน ความรักที่ทำให้หลานก็เต็มที่ หากต้องสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ นอกจากนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อไปพบนายบอม แต่นายบอมกลับไม่สะดวกให้ข้อมูล ทีมข่าวได้พบกับนางสาวจุ๋มนามสมมุติ อายุ 33 ปี พี่สะใภ้ของนายบอมเปิดเผยว่า ในวันที่ 11 พฤษภาคม ทุกๆคนในหมู่บ้านไปรวมตัวที่บ้านของน้องชมพู่ ประมาณ 11 นาฬิกาเกือบๆเวลาเที่ยงตรง ซึ่งช่วงแรกตนก็ยังไม่เห็นนายบอม แต่ทราบว่าเจ้าตัวเดินออกตามหาน้องชมพู่บริเวณสวนยางหลังบ้าน โดยไปกับสามีของตน แต่ตนได้แยกไปอีกกลุ่ม หลังจากนั้นเวลาประมาณ 12:30 น.ถึงเวลา 13 น.ตนได้กลับไปกินข้าวที่บ้านของน้องชมพู่ ซึ่งตนเห็นนายบอมก็กลับมากินข้าวด้วย เพราะเขากลับมาพร้อมกับสามีของตน และออกไปตามหาอีกในช่วงบ่าย ซึ่งในการค้นหานั้นไม่ใช่ว่าสามีกับนายบอมจะอยู่ตรงไหนนาน เพราะพวกเขาเดินหาแล้วกลับมาพักที่บ้านน้องชมพู่โดยเดินไปไปมามาตลอด แต่ช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาได้มีหมอธรรมมาทำนาย จึงได้ออกตามหากันเป็นชาวบ้านชุดใหญ่ ซึ่งสามีและนายบอมก็ได้ติดตามไปด้วย ซึ่งนายบอมอยู่ในสายตาของสามีและชาวบ้านตลอด อีกทั้งในห้วงเวลาตอนประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเป็นไปไม่ได้เลยที่นายบอมจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟในจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตและกลับมาได้ทัน นางสาวจุ๋มยืนยันว่านายบอมอยู่ช่วยตามหาน้องชมพู่ตลอด ในส่วนของชายผมยาวหรือคนลาวนั้นก็ไม่มีในหมู่บ้านของตน และตนไม่คิดว่าคนในหมู่บ้านจะเป็นผู้ก่อเหตุ และตนคาดเดาว่าคนร้ายอาจจะเดินลงมาจากภูเขาแล้วมาก่อเหตุ เพราะไม่มีใครเห็นคนร้ายเลย อย่างไรก็ตาม ตนค่อนข้างจะมั่นใจว่านายบอมไม่ได้ทำ ซึ่งนายบอมก็ไม่เครียดกับเรื่องนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร มาพบกับนายแอมนามสมมุติ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเปิดเผยว่าในช่วงวันที่ 11 พฤษภาคม ตนไม่ได้ไปหมู่บ้านกกอก แต่ตนอยู่ที่บ้านในอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ก็เป็นช่วงเวลาที่ตนไปสร้างซุ้มไม้ ขายกาแฟที่บ้านเพื่อนข้างๆ และกลับมากินข้าวที่บ้าน ซึ่งเรื่องนี้ตนก็ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว และคิดว่าน่าจะจบตั้งแต่สอบสวนตนแล้ว เพราะหลังจากให้ข้อมูลไป ตำรวจก็ไม่เคยเรียกไปสอบสวนอีกเลย อีกทั้งตนก็ยังมีแม่เป็นพยานว่าตอนนั้นตนกลับมากินข้าวที่บ้านจริงๆ นายแอมกล่าวต่อว่าตนยืนยันว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม อยู่ที่บ้านในจังหวัดสกลนคร และเพิ่งไปโผล่ในพื้นที่ตำบลกกตูมในวันที่ 12-13 พฤษภาคมเท่านั้น ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้ว แต่ตนก็ไม่รู้ว่าขณะนี้ตนหลุดจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วหรือไม่ เพราะตำรวจก็ไม่เคยแจ้ง และตนก็แทบไม่ได้ไปทำงานเลย เพราะยังรอเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม แต่ตนก็ยืนยัน 100% ว่าไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ และตนก็ไม่กลัวด้วย เพราะคนเราไม่สามารถหนีความจริงได้ ด้านนางป้อมนามสมมุติแม่ของแอมเปิดเผยว่าตนยืนยันว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม ลูกชายตนอยู่ที่บ้านในจังหวัดสกลนครแน่นอน ซึ่งลูกชายทำงานคือทำซุ้มไม้ขายกาแฟ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และกลับเข้าบ้านนอนซึ่งในช่วงเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงได้กลับมากินข้าวที่บ้าน และไม่ออกไปไหน ซึ่งลูกชายไปหมู่บ้านมะนาวตำบลกกตูม ในวันที่ 12 พฤษภาคม เพื่อไปปลูกต้นมะม่วงที่บ้านเพื่อน และเดินทางกลับ มีคนรับขึ้นรถจนมีคนเห็นและตกเป็นข่าว คือในวันที่ 13 พฤษภาคม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ เพราะลูกชายแทบจะไม่ละสายตาตนเลย แต่ถ้าจะไปแอบก่อเหตุก็เป็นไปไม่ได้ เพราะระยะทางไปบ้านกกอกนั้นไกลมาก ด้านนางป้อมกล่าวต่อว่า หลังลูกชายตกเป็นข่าว ก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจมาก เพราะครอบครัวตนทำธุรกิจรถรับจ้างเกี่ยวข้าว ก็กลัวว่าจะไม่มีใครมาจ้าง และลูกก็ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องนี้ ทีมข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของนายสมคิดผู้ต้องสงสัยแต่เจ้าตัวไม่อยู่ โดยทีมข่าวได้พบกับนางเวนามสมมุติ แม่ของนายสมคิดเปิดเผยว่า ตนจำได้แม่นว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม ลูกชายตนอยู่ที่บ้านเพราะป่วยไม่สบาย ในช่วงสาย ลูกชายก็ตื่นไปนึ่งข้าวเหนียวและกินข้าวตามปกติ ส่วนเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ตนก็จำไม่ได้แน่ชัดว่าลูกชายทำอะไรบ้าง แต่เขาก็น่าจะนอนอยู่ในบ้านชั้นสองไม่ได้ออกไปไหน เพราะเขาไม่สบาย และนายสมคิดก็ไม่ได้ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่เลย ซึ่งตนก็ยังถามเขาว่าทำไมถึงไม่ยอมออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ แต่ลูกชายก็ให้เหตุผลว่า เพราะถ้าถูกแดดร้อนจัดจะทำให้เป็นผื่นคันทั้งตัว ซึ่งตนก็รู้ดีว่าลูกชายเป็นเช่นนั้น เพราะที่ผ่านมาตนก็เคยต้มน้ำสมุนไพรให้อาบเป็นประจำ นางเวกล่าวต่อว่า หลังจากลูกชายถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตนก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมากๆ ที่มากล่าวหาลูกชายเช่นนั้น เพราะตนเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับน้องชมพู่เลย นักวิชาการถอดรหัส หมายจับฆ่าชมพู่ใช้หลักฐานอะไรมัด ยายไม่เชื่อ ผีพาตัว จากกรณีที่น้องชมพู่วัย 3 ปี สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม กระทั่งพบศพกลางป่า บนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ส่วนผลชันสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจ พบบาดแผลที่อวัยวะเพศ ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหาดีเอ็นเอแฝง โดยผ่านมา 33 วันแล้ว แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานายณรงค์ ภักษรสิทธิ์ กรรมการสภาทนายความภาค 4 เดินทางเข้าเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่และอาสาช่วยเหลือหากมีการฟ้องร้องคนร้ายพร้อมเผยว่ามาพบพ่อแม่ของน้องชมพู่มีวัตถุประสงค์2อย่างคือ 1 คือให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่ อย่างที่2คือตนอยากมาช่วยสืบเสาะหาผู้กระทำผิดและถ้าหากได้ผู้กระทำผิดมาอยู่ในกระบวนการแล้วจะร่วมสอบสวนและดูแลคดีเพื่อให้คดีรัดกุมมากที่สุดเพราะตอนนี้ยอมรับว่าวัตถุพยานค่อนข้างน้อยซึ่งจะช่วยเรื่องคดีโดยที่ไม่คิดเงิน อย่างไรก็ตามคดีนี้ยิ่งปล่อยไว้นานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งจะเลือนลางประกอบกับไม่มีกล้องวงจรปิดซึ่งรอแค่การตรวจ DNA เพียงอย่างเดียวรู้สึกกังวลเพราะกลัวว่าหลักฐานจะไม่เพียงพอ พันตำรวจโท ดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ประธานสถาบันอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตได้บอกว่าหลักฐานที่จะสามารถออกหมายจับผู้ต้องหานั้นในแต่ละคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นมีความยากง่ายแตกต่างกันแต่หลักการพนักงานสอบสวนจะมีหน้าที่การรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์พยานบุคคลหรือหลักฐานที่ได้จากร่องรอยการตรวจสถานที่เกิดเหตุการออกหมายจับเป็นอำนาจของศาลไม่ได้อยู่ในอำนาจของตำรวจซึ่งความหมายว่าการที่ศาลอนุมัติให้มีการออกหมายจับบุคคลได้ก็ต้องอิงในหลักฐานของข้อกฎหมายมีพยานหลักฐานผู้ต้องสงสัยที่ชัดเจนส่วน DNA จะอยู่ภายในรถได้กี่วันนั้น ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมว่ามีความชื้นมากหรือไม่หรือมีอากาศร้อนจัดและมีคนเข้าคนออกรถหลายคนสิ่งเหล่านี้มีโอกาสที่จะทำให้ DNA ของคนอื่นมาปนเปื้อนได้ส่วน DNA ที่ได้มานั้นก็มาจากเศษเนื้อที่หลุดลอกออกมาตามผิวหนัง เส้นผมที่หลุดร่วง ด้านนางสมควรหลาโพ อายุ 64 ปียายของน้องชมพู่ได้บอกว่าก่อนน้องชมพู่เสียชีวิตจนถึงตอนนี้ก็ยังทำบุญใส่บาตรทุกวันและก็กรวดน้ำให้น้องชมพู่โดยฝากแม่ธรณีบอกว่าให้น้องชมพู่ได้รับบุญกุศลที่ยายทำไปให้ซึ่งหลายวันก่อนฝันว่ายืนทำอาหารในงานบุญแห่งหนึ่งมองเห็นเป็นเนินผาสูงอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนและเห็นน้องชมพู่นั่งเล่นดินทรายอยู่ห่างๆโดยนั่งเฉยๆไม่ได้พูดคุยอะไร สำหรับตนไม่คิดว่าน้องชมพู่ถูกผีพาไป เพราะหากผีพาไปจะไม่เสียชีวิต จะหายไป 5-6 วันก็จะไม่ตาย น้องจะนอนนิ่งหมดแรงเฉยๆ แต่ในเคสนี้น้องนอนเสียชีวิตในลักษณะเปลือยกาย ส่วนมากที่ทราบการที่ผีพาคนไป เพราะผีต้องการจะเอาไปเป็นเพื่อน หรือเอาไปทำลูก แต่จะไม่ทำให้เสียชีวิต เพราะสมัยที่แม่ยังไม่เสียชีวิต ขณะอาศัยอยู่ที่จังหวัดยโสธร เคยถูกผีพาไป แต่มาในลักษณะของตัวบ่าง ที่คล้ายกับกระรอกบินขนาดใหญ่ โดยตัวบ่างให้ขี่ปีกเข้าไปในป่าข้างวัด ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดโดยที่แม่ไม่รู้สึกตัว ก่อนที่แม่จะรู้สติจากเสียงระฆังที่ตนไปทำบุญในวัดตอนรุ่งเช้า พอรู้สติก็เปียกปอนไปทั้งตัว ชาวบ้านที่ผ่านไปเห็นจึงได้พากลับมาส่ง